What's up? หลังจากที่หายไปอีกชาติเศษก็เรื่องงานนี่แหละ นี่ก็เกือบตุย สุดท้ายมันก็ต้องกลับมาอ่านสคริปต์เพื่อการฝึกฝนอยู่ดี แต่บอกก่อนนะครับว่าตอนนี้คือจะตายแล้ว <laughs> นี่คือวันนี้สลบหลายรอบกว่าจะทำงานเสร็จสักชุดหนึ่งแต่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเข้าเรื่องเลยดีกว่า ก็จากคราวก่อนที่เป็นสคริปต์แนวเล่าเรื่อง ซึ่งบอกได้เลยว่ามันไม่ใช่สไตล์ที่ผมถนัดเท่าไหร่นะ แต่การฝึกฝนมันก็ต้องดำเนินต่อไป มาทวนกันหน่อยแล้วกันว่ามันคืออะไร แนว realistic ชื่อทำไมฉันถึงกลับมากินข้าวกล่องอีก แบรนด์สมมุติ ข้าวกล่องอุ่นดี บริบท รีวิว โฆษณาแบบ UGC หรือ User Generated Content โทนเสียง เล่าจริง ไม่แต่งเติม ฟังสบาย บอกตามตรงนะว่าคือข้านี่แหละที่จะไม่สบาย พูดถึงข้าวกล่องเนี่ย อันนี้เดี๋ยวมีเรื่องเล่านิดนึง เอาแบบสั้นๆแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้ก็จะตี 2แล้ว มา เทคที่ 1 ตอนแรกก็แค่ซื้อมาเพราะลดราคา แต่พอกินปุ๊บ เฮ้ย มันไม่ใช่แค่รอดอะมันอร่อยจริง ข้าวยังนุ่มอยู่เลยนะ แม้แค่อุ่นไมโครเวฟ แถมมีให้เลือกหลายเมนู จนตอนนี้ฉันสต็อกไว้เต็มตู้ อุ่นดี ข้าวกล่องที่ไม่ได้แค่พอได้ แต่มันดีจริงๆ นี่คืออ่านแบบเป๊ะเลย อันนี้คือไม่มีพลาด แต่ผมทรงผมฉันนี่กระเซิงเหลือเกิน จะแบกกลายเป็นตัวตลกแล้วเนี่ย มาลองอีกเทคนึงแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกัน เรื่องข้าวกล่องอะเทคที่ 2 ตอนแรกก็แค่ซื้อมาเพราะลดราคา แต่พอกินปุ๊บ เฮ้ย มันไม่ใช่แค่รอดอะมันอร่อยจริง ข้าวยังนุ่มอยู่เลยนะ แม้แค่อุ่นไมโครเวฟ แถมมีให้เลือกหลายเมนู จนตอนนี้ฉันสต็อกไว้เต็มตู้ อุ่นดี ข้าวกล่องที่ไม่ได้แค่พอได้ แต่มันดีจริงๆ มีสะดุดนิดนึง มา เทคที่ 3 ฉันเกลียดไอ้ตรงผมตรงจอนเหลือเกิน อ่ะ เทคที่ 3 เสนะตอนแรกก็แค่ซื้อมาเพราะลดราคา แต่พอกินปุ๊บ เฮ้ย มันไม่ใช่แค่รอดอะมันอร่อยจริง ข้าวยังนุ่มอยู่เลยนะ แม้แค่อุ่นไมโครเวฟ แถมมีให้เลือกหลายเมนู จนตอนนี้ฉันสต็อกไว้เต็มตู้ ข้าวอุ่นดี ข้าวกล่องที่ไม่ได้แค่พอได้ แต่มันดีจริงๆ นี่คือ หลังจากผ่านการ ทำงานเกลาบทแล้วก็แปลบท เป็นชั่วโมงชั่วโมงเป็นวันเป็นคืนไม่รู้ว่าจะได้นอนกี่นาทีบอกเลยแล้วว่าเป็นนับเป็นนาทีเลยเพราะว่ามันมีบางคืนนะที่ผมนอนไม่หลับแบบว่า นอนลึกจริงๆ10นาที หรือไม่ก็อาจจะน้อยกว่านั้น โอเคอันนี้ก็บอกก่อนนะครับว่าไลฟ์สไตล์แบบนี้นี่คืออันตรายมาก แล้วไอ้ที่บอกว่าพูดถึงข้าวกล่องเนี่ยพอดีมันมีประเด็นอยู่นิดนึงตรงที่ บางครั้งเวลาที่เราซื้อข้าวกล่องมาเนี่ย เราอ่านฉลากว่ามันมีสารกันบูดหรือเปล่าซึ่งส่วนมากมันก็มีบ้างแหละไม่สิคือส่วนมากมันก็มีอ่ะ มันก็เลยเป็นประเด็นที่ทำให้ผมนึกถึงเมื่อตอนสมัยเรียนอ่ะ ก็คือ บ้านวุ่นมากตื่นตีห้าตีสี่ตีห้า ทางตาแต่งตัวไปโรงเรียนเนี่ย แล้วก็ต้องพึ่งข้าวกล่องแบบอบไมโครเวฟ ซึ่ง มีช่วงหนึ่งที่มันบูมแต่บอกได้เลยครับว่า มันไม่ค่อย work นะในระยะยาวเพราะว่า ด้วยการที่ว่ามันเป็นอาหารสำเร็จรูปโอเคทุกคนฟังนะอะไรที่มันเป็นอาหารสำเร็จรูปเนี่ย กินนานๆหรือกินบ่อยๆเนี่ยบอกมัน ไม่ค่อยดีต่อตับแล้วก็ไม่ค่อยดีต่ออวัยวะภายใน ก็ ถ้าอ่านฉลากจริงๆมันก็จะมีเขียนอย่างที่ผมบอกกับว่ามันมีพวกสารกันบูดมีสารปรุงแต่งมีสารแต่งรสซึ่งอันนี้ กินบ่อยเข้าตับก็พังนะครับเพราะงั้น ลองเปลี่ยน สไตล์การกิน แบบเป็นเน้นสดอ่ะอันน่าจะดีซึ่งอันนี้บอกก่อนว่าอันนี้ work ยิ่งลด carb อันนี้ยิ่งดีอันนี้ส่วนหนึ่งแต่ที่น่าสนคือ เน้น อย่างส่วนตัวของผมเนี่ยจะเน้นการกินไข่ต้ม วันละ3ฟองอ่ะเมื่อก่อนน้ำหนัก อย่างแย่แต่กิน6ฟองเพิ่มในส่วนของกล้ามเนื้อแล้วก็ลดในส่วน ของไขมัน ควบคู่กับการออกกำลังอันนี้ช่วยได้ แต่ที่แน่ๆคือไม่ค่อย อยากจะแนะนำเรื่องอาหารสำเร็จรูปอย่างข้าวกล่องนะ ถึงแม้ว่ามันจะช่วยได้ในกรณีฉุกเฉินเนี่ย ก็ลองตัดสินใจดูนะครับ มันอาจจะช่วยได้บางคนก็อาจจะชอบแต่กินสดนี่แหละดีที่สุด ก็คืนนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องมีหน้าที่ต่อละตอนนี้ไปก่อนแล้วกัน บายเนียนไว้เจอกันคราวหน้าซึ่งไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะ แต่กลับมาชัวร์ บายเบียนบายเบียน บายเบียนอะไรวะ